โอเคนะครับแม่งได้ต่อจากเมื่อกี้นะครับไอ้ที่อยู่ดีมันตัดไปให้เลย เหมือนเดิมนะครับมันไม่ต้องห่วงครับถ้าอยู่ดีแล้วมันหายไปก็คือแค่นั้นนะครับเท่าที่เห็นนะครับ อุ้ยชิบหายแล้วไม่ต้องห่วง ฟันได้อยู่ฟันได้อยู่ไอ้สัตว์นี่เป็นไงคนมันโหดเลยเนาะไม่ต้องห่วง มันได้อยู่แล้วโอ้ยขัด ผมก็เพิ่งไปรูทเครื่องมาได้เมื่อวานนี้ แม่ผมลองทุกอย่างอะ ลองอันนู้นเขาพอเขาผมเข้าไปใน YouTube พอบอกให้ลองไอ้ตัวนี้ผมก็เอาไปลองที่ใช้ไม่ได้ปุ๊บเจอไปโหลดในโฟร์แชร์มาไปใช้ได้ว้าวสุดยอดแต่ว่าเจ็บ จัดการไอ้น้อง ระเบิดเอ้ยลำพญาไฟทุยให้มันเกี่ยวกับนิดตม โอเคเป็นตัว อ่านับว่าแจม ชาร์จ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  เร็วเร็วไอ้สัสเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว โอเคนับว่าแจมแล้วทีเนี้ย วิ่งเข้าไปปุ๊บใช้ท่านี้เลย โอเค ยูฮูยูฮู ช็อตเข้าไปเลยช็อตเข้าไปช็อตดิไอ้สัตว์ช็อตกูมึงจะให้มันป่วยบนตรงนี้ ช็อต นี่ครับช็อตเออ พอน้ำกับสายฟ้ามันก็ถูกกันทุยถูกกัน ชัว พระเอกมาแล้ว ฟันต่อ ฟัน บอกกูเพิ่งลงมามันก็ฟันกูเลยใช่ไหมถูกต้องนะครับ แม่ต้อนรับกันอย่างดีเหลือเกิน นะจ๊ะ โอเคนะครับก็ผมว่าน่าจะจบในเทอมนี้อะทำไมยังไม่กูยังไม่จบกับแวนการ์ดใช่ไหม ไอ้สัตว์เอ้ย นี่นะแม่งเขียนให้เลยเนี่ย โอสิ อ้าวใครกดไอ้สัตว์ ก็ไม่ได้กด ไปเลย เห็นไหมครับเมื่อกี้เมื่อกี้น้ำเฮียนี่ลมไอ้สัตว์ไอ้เย็ดไปเด้อโอเค กูชาร์จอะไรเอาเอาให้มันเป็นลูกกำบังก็ได้ ลูกกำบัง เฮ้ยมันตามไปไหนวะเฮ้ยมันตามมันเหรอเฮ้ย ได้เหรอ มีแบบนี้กันเหรอ ว้าเอาไม่ใช่ ตรงไปเฉย หนูแย่งกันเดี๋ยวพี่ให้เองไอ้น้องเฮ้ย ปลาทุยมุยพูดไทยไหม ห้องเพ เออ